มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยสิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาว พี่น้องเคยกินบ่ครับข้าวปุ้นซาว ส่วนประกอบก็บ่มีหยังหลายนะครับ พูดแล้วอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ โอ้ตอนใหญ่ดีขนาด อันนี้ก็เป็นบักทั่วบักทั่วนี่ก็โอ้ <laughs> ตอนใหญ่ดีขนาดด้วยกันยำม่วนอะไรแนวนี้ก้อมๆเลยนะ อันนั้นก็เป็นน้ำน้ำน้ำหยังฮื้อนี่
น้ำแดง
โอ้อันนี้คือน้ำปลาแดกนะครับ น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงก็คือ นี่นะครับพริกผงเติมความจวดจัดเข้าไปแน่จังหน่อยนะครับ
พอมั้ง
อีกจังหน่อยก็ได้ เออสลัมจังจวดจัด ซ้ำนี่เป็นเซตพิธี เอ้ยเป็นตะกินบ่พี่น้องพุ่นล่ะถาดบักน้อยหนึ่ง มาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวนำกันพี่น้อง โอ้ยเต็มประถาดเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง จวดจัดเลย คักพี่น้องคัก มื้อนี้เห็นวิวข้างนอกนำนะครับมื้อนี้ บรรยากาศข้างนอก โอ้ บ่มืดตื้อๆแล้วครับที่นี่ โอ้ย กลางเว้นคือมีฝูงบินต่ำเนาะโอ้ อืม กล้องก็ดินดีขนาดพี่น้อง <laughs> โอ้ ตาลายคักที่นี่ หามุมบ่ได้จักเที่ย มันเหลี่ยมตาพี่น้องกลางเว้น แดดส่อง เลยบ่ได้มุม มาได้มุมนี่แต่ว่าหากล้อง กล้องดิ้น ลมพัด อืม ฝูงบินต่ำกวนไว้กลางเว็นน่ะ อืม ผักกาดจองลวก โอ้แซ่บอีหลี ติดใจแล้วล่ะ สมกับที่อยากหามาปลูกกับตัวเนี่ย
ลวกมันบ่ขม
อืม ลวกมันบ่ขมเนาะ
โอ้ยบ่แม่น
ถ้ากินสดๆนี่ออกขมหน่อยหนึ่ง อืม กล่องลมพัด แล่นไปแล่นมาอยู่